สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่หญิงอยากมาพูดคุยกันกับเพื่อนๆนะคะ ก็ไลฟ์สดบางครั้งก็จะมีเพลงนะคะก็เข้ามานะก็ระมัดระวังก็จะไม่มีสติเท่าไหร่นะคะ ก็มาไลฟ์สด คุยกันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะ ก็มาอัดเทปดีกว่าเนาะ นะคะ วันนี้ก็อยากขอบคุณนะคะเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะในช่องของหญิงนะคะ ช่อง By Chopaka นะคะ ก็ ช่วงนี้นะคะเป็นเทศกาลปีใหม่นะคะ ก็หลายๆครอบครัวนะคะ ก็กลับบ้านต่างจังหวัดกันนะคะ ก็ขอให้มีความสุขนะคะ แล้วก็ปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ อะไรที่มันผ่านไปนะคะ เรื่องร้ายๆก็ให้ผ่านไปกับปีเก่านะคะ ปีใหม่ก็ขอให้ มีแต่สิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ ในชีวิตละกันนะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ จงประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ หน้าที่การงานนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่สละเวลานะคะ เข้ามาติดตามช่องของหญิงนะคะ หลายๆคนเลยนะคะ เพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะ ทั้งที่เมืองไทยแล้วก็ทั้งที่ต่างประเทศนะคะ หญิงขอขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะ แล้วก็ ก็จะสัญญานะคะว่าปีนี้หญิงก็จะเป็น ทำให้เป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งนะคะ ก็จะทำผลงานออกมาให้ดีๆนะคะ ก็จะทำทั้งวิดีโอการท่องเที่ยวนะคะ แบบผ่อนคลายนะคะ ก็จะไม่ค่อยได้พูดนะคะเพื่อนๆนะ วิดีโอผ่อนคลายก็จะเป็นเสียงธรรมชาตินะคะ เน้นเสียงธรรมชาติกับ บรรยากาศสวยๆนะคะ แล้วก็ใส่ดนตรีเข้าไปนะคะ ก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆผ่อนคลายค่ะ บรรยากาศผ่อนคลายสำหรับคลายเครียดนะคะ ช่องของหญิงก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ เพื่อนๆก็คลายเครียดนะคะ ก็ หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะชอบนะ แล้วก็ ก็ขอขอให้เป็นกำลังใจหญิงไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะคะ แล้วก็หลายๆครั้งที่หญิงทำคลิปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ ในเขตพื้นที่พัทยา แล้วก็หลายๆคลิปที่ทำคลิปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวต่างประเทศ รวมถึงคลิปการทำงานของหญิงนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็คลิปการพูดคุยแบบนี้นะคะ รวมถึงคลิปการทำงานนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่า มีเพื่อนๆหรือญาติพี่น้องนะคะ ต้องการทำเอกสารวีซ่าต้องการรับปรึกษาอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ สอบถามมาแล้วกันนะคะ ที่ Facebook ของหญิงนะคะ ก็ Chopaka สมประสงค์นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ มีให้ให้เพื่อนๆติดตามนะคะ แล้วก็ ข้อมูลต่างๆก็จะอยู่ที่ช่องชุมชนนะ เพื่อนๆก็ไปไปเลือกดูแล้วกันนะคะ เพื่อนๆก็ติดต่อเข้ามานะคะ สำหรับเพื่อนๆต้องการซื้ออาหารทะเลต่างๆนะ inbox มาถามนะคะ ก็ถ่ายรูปมาแล้วกันว่าเพื่อนๆต้องการอาหารทะเลประเภทไหนนะคะ แล้วก็ ต้องการต้องการยังไงนะ ถ้าเกิดว่าไปซื้อให้ได้นะคะ หญิงก็จะไปซื้อนะ ก็ ก็คงจะมีค่าบริการนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆก็ เขียนชื่อนามสกุลที่อยู่มาว่าจะให้ส่งหาใครอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็บวกค่าไปรษณีย์ไปแล้วก็ค่าบริการนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็ ก็ได้เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าก็ไม่ไม่ไกลจากนาเกลือเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็เอาบรรยากาศดีๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ แล้วก็มาสวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ จงประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ แล้วก็ขอให้มีชีวิตที่ดีนะคะ ปีนี้ก็ขอให้เป็นปีที่ดีๆเจริญรุ่งเรืองสำหรับเพื่อนๆด้วยละกัน ก็ฝากคลิปใหม่ๆของหญิงด้วยนะคะ เพื่อนๆก็ถือว่าเป็นคลิปผ่อนคลายนะคะ ก็พยายามทำให้ คลิปมันออกมาสวยงามที่สุด แล้วก็เป็นธรรมชาติที่สุดนะคะ ก็ฝากฝากเพื่อนๆไว้ด้วยละกันนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะฝากเพื่อนๆไว้เพียงแค่นี้เนาะก็ไม่มีอะไรมากนะคะ กับภาพบรรยากาศสวยๆนะคะ ที่จะนำมาฝากเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวหญิงลงให้เพื่อนๆดูละกัน ค่อยๆทยอยตัดนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ อยู่ในเขตพื้นที่ชายหาดจอมเทียนก็คงจะมีเฉพาะเขตจอมเทียนนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ